อน รอด วิ่งหนีอย่างเร็วครับ สวัสดีครับผมอิชูแบมแบมแบมและในวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับ และ map ในวันนี้ก็คือ Always นะครับผมไปเรามาเล่นกันเลยกด play นะครับ นี่โอ้โห มืดมากเลยครับมองไม่เห็นเลยครับผมมองไม่เห็นเลยออกมาแล้วมาแล้ว นี่ปรับมองก่อนช่องมองแบบนี้มาครับไปเลยฮะ
That was not medicine.
อุ้ยใครเดียว
That was not medicine.
ไปเลยครับพี่น้องฮะ โอ้ยเพื่อนเพื่อน ไปเลยพี่น้องฮะพาเพื่อนไปเลย
Final test. I'm Mister Beast. We can scrap the S,
กรเพื่อน
You had to
เรื่องรอด วิ่งหนีอย่างเร็วครับวิ่งหนีอย่างเร็วไม่ทันแล้ว เออใครอ่ะ แล้วร้องร้องเฉยอ๋อ นี่ไง โอ้ร้องเสียงดังมาก ไปแล้วไปแล้วไล่คนต่อแล้วครับ
That was not medicine.
นั่น ไหลเลย ไหลเลย นั่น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 โดนแล้วนั่น นั่น
That was not medicine.
เพื่อนพาไปแล้วเพื่อนพาไปแล้วคนนี้ครับ วิ่งวนอยู่นะครับมิสเตอร์บีทมามิสเตอร์บีทมิสเตอร์บีทมาเฉยแล้วมิสเตอร์บีทมาเฉย ยังไงครับยังไงครับมิสเตอร์บีทมาเฉย รอดแล้วครับ โอ้เรารอดแล้ว เย้ เย้เรารอดแล้วโอ้เหลือตรงนี้เถอะตรงนี้มีคนเต็มเลย โอ้โหโอ้ยมิสเตอร์บีท มิสเตอร์บีทมาเต็มเลยครับ
We can scrap the S, 'cause I've never missed
โอ้ไปครับ เมื่อกี้นี้มิสเตอร์บีทมาดักหน้าครับน่ากลัวเลยครับล้มแล้วครับตอนนี้ ล้มแล้วผมล้มแล้วเพื่อนมารับเพื่อนมาโอ้โหลากผมอย่างนี้เลย ไม่ลากผมเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ นั่นนั่นมาช่วยช่วยผมแล้วเย่
That was not medicine.
ทางไหนนี่
Welcome to your
เดี๋ยวมาทางไหนนี่ มิสเตอร์บีทมาแล้วพี่มิสเตอร์บีทมิโอ้ยฉันรอดแล้วเย่ ครับมิสเตอร์บีทเมื่อกี้นี้มิสเตอร์บีทน่ากลัวมากครับ คนตามเพื่อนไปนะ อ้าว โอเคไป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  โอ้ ข้างเลยเนี่ย ผมไม่ได้หนาโอ้มันเกิดตรงนี้ดีกว่าไปดีกว่า เฮ้ย เขาไปไหนกันหมดแล้ว โอ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย เสียงเสียงเพลงแบบนี้น่ากลัวมากครับ แล้วคุณไปทางไหน โอ้ my god บัตตกา โอ้ บัตตกา โอ้มาแล้ว ขึ้นขึ้นขึ้นด่วนๆอ่ามารับ คนมาคนมา โอเค ไปกดด้วยรับด้วย เออไปต่อไปกดได้ Imposter โอ้ my god
I, I say, uh,
โอเคมันมาหายหายอย่างเงี้ย โอ้ มารับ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  มารับมาแล้วครับผม
I say, uh,
วิ่งกลับแล้วครับผมตัวนี้วิ่งกลับแล้วตัวนี้ ผมวิ่งผ่านแล้วเมื่อกี้ผมวิ่งกลับแล้วโอ๊ยตรงตัวนี่ คนตรงนั้นละมีคนรับเพื่อนก็วิ่งไป มันเก็บไม่ได้ว่ะ เก็บไม่ได้อ่ะ โทษเพื่อนมันเก็บไม่ได้ ไม่ได้เก็บดิอุ้มไม่ได้ มันมีปุ่มอ่ะ ทางไหนนี่ โอ้ยตายหมดแล้ว เปิดเปิด เปิดเลย ว้าย เฮ้ย ชูแบมแบมแบมป้าบ โอ้ยมันเต็มเลยครับพี่น้องฮะ อาชีพดู ดิ่งครับปิ้งแล้ว นี่ นี่เอ้า ดูไม่เปิดเฉย โอ้ ขึ้นเลยนี้ขึ้น ขึ้นเลยมันขึ้นเลย นี่ครับมันขึ้นเลยครับ มันขึ้นเลย มันขึ้นเลยเออชนะแล้ว เลือกหมดกันนะครับ เพราะว่าเราต้องเลือกหมดยากๆเอาไว้นะเลือกหมดยากๆเอาไว้ ต้องเลือกหมดยากอ่าตามเข้าไปเลยครับ ตามเข้าไปนะครับ อืมคือหมดอะไรผมเคยเล่นนะ โอเค มาแล้วครับด่านอะไรก็ไม่รู้ โอ้ ตกตกเอ้ยขึ้นหอคอยกว่า อันใหญ่นั่นเราจะรอดใช่ไหม ไปกันเถอะ มาเราไปอย่างเร็วครับตอนนี้ไปอย่างเร็วแล้ว มันจะมาแล้วมันเกิดตรงนี้ไอ้ไอ้ไปที่อื่นก่อนจะมา อะไร แค่คลิปอยู่ สองคนละ ขึ้นครับขึ้นขึ้นขึ้นไม่ได้ด้วยไปแล้วครับไปแล้วครับนี่ผม ตัวอะไรวะ ขึ้นตรงนี้ดีกว่าไป อุวตกรรมอปตกา อปตกาอปตกาช่วยฉันด้วย โอ้ คนเดิมนี่หว่า คนเก่ง ขอบใจ ไปนะครับขึ้นหอคอยขึ้นมา โอ้โห ขึ้นยากสิถ้ามันเกิดตรงนี้น่ะ โดดไม่ได้เออเดี๋ยวละ มาครับเดี๋ยวเวลาขึ้นหอคอยครับ มันไล่อยู่ตรงนั้นขึ้นก่อนแล้วกัน นี่ครับนี่ครับถึงแล้ว เย้ฮ่าฮ่า โดดนี่กว่า มันโดดไม่ได้ โอ้ อุ้ยมันแปลกแหละ แปลกละ อุ้ย ใครอ่ะ มาครับ เราจะกินโค้กเลยครับกินโคล่า เราจะโดดลงไปเลยไหม เมื่อกี้เราจะโดดลงไปเลยโอ้ยมันจะขึ้นมาแล้วเอามาขึ้นลมคนเสียเปล่า อืมเพื่อนต้องการความช่วยเหลือเหรออืม อยู่ไหนเนี่ย อ่าโดดไปแล้วครับโดดไปแล้วครับโดดไปแล้ว ชิบะบังบังชูแบมแบมแบมครับไปแล้วครับอิชูแบมแบมแบม นั่นนั่น นั่นโอ้ยบินเลยครับผมบิน แล้วผมบินไง นี่ไง นี่ไง โดดไหมโดดโดดไม่ขึ้นนะครับ โอ้โห แล้วคนมันนอนอยู่มันเหนื่อยกันเนี่ย โอ้เจอแล้วจะเอาได้อ่าหยิบมา ไอ้ลักเลยไปนะเจ๊ โอ้โหกุ้งแน่เสียอย่างนี้กุ้ง โอ้โหขึ้นเลย อย่างนี้ต้องขึ้นเลยไปเร็วไปเร็ว อ่ะชนะแล้ว เอออย่างนี้ครับขึ้นดีกว่าขึ้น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 เลย อย่างนี้ต้องขึ้นเลยผมขึ้นเลยอย่างนี้ โอเค โดดโดดมาครับขึ้นเลยอย่างนี้ผมขึ้น ลงผมลงแล้วอย่างเงี้ย นี่ผมโดดเลยนี่นี่ผมโดดเลย ผมขึ้นเลยอย่างเงี้ยอ่ะขึ้นเลยครับไปครับขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นเลยครับตอนนี้ฮะโอ๊ยโดดขึ้นไม่ได้ ทำยำเตสมัตเตเล่โอ้โหมันจะมาแล้วพี่น้องฮะ อ้าวพี่น้อง อ๋อแล้วรอดเฉย แล้วรอดเฉยมันไม่มีเมื่อกี้นี้ไม่มีกลุ่มกดอุ้มอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันจะช่วยได้โอ้โหขึ้นมาแล้ว น่า แมว นี่ไม่ใช่แมวนี่หว่าหมา อุ้ย เดี๋ยวดูก่อนโอ้ยเวอร์จัด เวอร์เกินไปก่อน นี่คืออะไรอ่ะ มาครับ มันจะปลอดภัยหรือเปล่านี่เราต้องอัดคลิปไงต้องมีความบันเทิงอะไรเงี้ยแล้วคนลงไปนะ มาครับเราลงไปกัน กุรไอ้ฮ่าฮ่า นี่ไงโดนพี่เขาหาเลยไง นั่นโดนยิงเลย ไอ้หนักกันตรงเนี้ย มาฉันละ อุ้ย อุ้ยฮีโร่ยายมาแล้ว เมื่อกี้นี้ผมโดดลงมาเจ็บเลยเปล่าโดดลงมาเออไม่โดนหรอก เมื่อกี้โดดลงมาแล้วมันเจ็บขาอะไรเงี้ยเออใช่ปะ มั้ง โอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหยาจับปากเฮ้ย เราวิ่งหาสักคนหนึ่งครับแล้วขึ้นไปกัน โอ้ยขึ้นไม่ได้อีก <laughs> ขอที่อื่นครับไปที่อื่น ไม่แน่ใจแล้วเขายังไม่ตาย มันขึ้นไม่ได้อะมันขึ้นไม่ได้อะ ตรงนี้เลยแล้วกัน มาพี่พี่ชาย มาพี่ชาย โอ้ยโอ้โหมาเต็มแล้วพี่น้องละตอนนี้ นั่นนั่นตัวนึงอยู่ตรงนั้นเราช่วยกันก่อน อะไรวะ ดูหน้ามันเนี่ยโอ้โห โอ้ หน้ามันอะ นั่นนั่นนั่นโดนแล้วนั่น ตกว่าขึ้นไปจะคนช่วยเราขึ้นไป โอ้โห มีเพื่อโอ้ดูดิดูดิ นั่นนั่นนั่นโดนแล้ว นั่นนั่นเต็มเลยนั่นเต็มเลย โดนแล้วนั่น วิ่งมาครับอย่างเงี้ยโดนไล่ครับตัวนี้โดนไล่โอ้โหวิ่งมาอย่างเร็วครับตอนนี้ผมจะรอดหรือไม่ โอ้รอดแล้ว โอ้โห โอ้โหสุดยอดมาก เอาว่าเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าอยากดูคลิปต่อไปก็กดไลค์ด้วยชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับผมไปแล้ว